ตอนที่สี่สิบเจ็ด อะ สาวน้อย เจ้าไม่รู้วิธีการขี่ม้าเหรอ เป็นเขา ไม่ได้การ ข้าจะต้องไม่สนใจเขา เดี๋ยวก่อนสิ ข้าสอนเจ้าได้นะ เจ้าชื่ออะไรเหรอ ข้าชื่อหยานเหมิง เมื่อชาติก่อน ยามที่ข้ารู้ข่าวว่าเจ้าได้สิ้นใจในสนามรบ ข้าหลั่งน้ำตาแทบเป็นสายเลือด ในชาตินี้ข้าไม่อยากเป็นเช่นนั้นอีกแล้ว เจ้าอย่าได้รู้จักข้าอีกเลย จะได้มิต้องเศร้าเสียใจเช่นในอดีต เช่นในชาติก่อนอีก ทำไมป่านนี้แล้วลูกถึงยังไม่กลับมาอีก คุณพี่ก็ซื้อลาให้กับนางแล้ว ไม่ใช่หรือทำไมค่ำมืดแล้วยังมิถึงเรือนอีกหรือว่านางจะตกอยู่ในอันตราย พอเจ้าพูดแบบนี้แล้วพี่ก็รู้สึกกังวลขึ้นมา เช่นนั้นพี่จะไปรอตรงหน้าหมู่บ้าน เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือทำไมลูกถึงกลับช้านัก ลูกรักเจ้ากลับมาแล้ว ไม่ได้เลยข้าขี่ลามิเป็นเจ้าค่ะ เลยต้องเดินจูงลากลับมาเลยถึงเรือนเสียค่ำมืดเช่นนี้ โถโถพวกเจ้าก็ลืมสอนการขี่ลากับเจ้าเสียได้ ท่านพ่อผิด พ่อผิดเองที่ลืมสอนเจ้าขี่ลา ไว้วันพรุ่งนี้พ่อจะสอนให้เจ้านะ ไปกินข้าวกันเถอะ ค่ำแล้วเจ้าคงหิวแย่แล้วสิ เจ้าค่ะ วันนี้เรียนเป็นอย่างไรหรือสนุกหรือไม่ สนุกเจ้าค่ะ ท่านแม่ ท่านอาจารย์ต่างเอ่ยชมข้าด้วยว่าฝีมือไม่เลว เช่นนั้นเจ้าจงตั้งใจเรียนแล้วฝึกปรือฝีมือให้มาก เจ้าค่ะท่านแม่ เจ้าเองเหรอ มีธุระอะไรหรือถึงได้มาเอาป่านนี้ แล้วเจ้าทานอะไรมาหรือยัง ขออภัยที่มารบกวนเจ้าเสียค่ำมืด ที่ข้ามาเพราะข้าอยากรู้ว่าน้องสาวข้าเป็นเช่นไรบ้าง เจ้าเข้ามาก่อนสิ แล้วข้าจะเล่าให้ฟัง นางเป็นคนมีพรสวรรค์อยู่แล้ว วันนี้ท่านอาจารย์ยังเอ่ยปากชมเลย เจ้าไม่ต้องกังวลไป ยังไงนางก็ดูแลตัวเองได้ ขอบคุณเจ้ามากที่คอยเป็นธุระให้กับข้า จนข้าไม่รู้ว่าจะตอบแทนบุญคุณเจ้าเช่นไรดี ตอนที่สี่สิบแปด ตอบแทนบุญคุณอะไรของเจ้าทำอย่างกับว่าเจ้ากับข้าเป็นคนอื่นคนไกลไปได้มากินข้าวเถอะ พรุ่งนี้ก็มากินข้าวด้วยกันอีกนะ เจ้าใจดีกว่าข้าเกินไปแล้วข้า อย่าคิดมากเลย หนุ่มน้อย ดีเสียอีกเวลากินข้าว หลายๆคนกับข้าวยิ่งอร่อย ลูกข้าก็เริ่มโตแล้วหากได้เจ้ามาช่วยสอนหนังสือ ก็คงดีไม่น้อย มิเช่นนั้นมิเช่นนั้นนางจะ นางก็คงมิได้แต่งงานแน่ ท่านแม่พูดอะไรเจ้าคะข้ายังมิได้คิดเรื่องนั้นเสียหน่อย วันต่อมา ท่านพ่อข้าขี่ลาได้แล้ว ขี่ง่ายมากเลยเจ้าค่ะ ข้าคิดว่าจะยากกว่านี้เสียอีก ลาตัวนี้เคยได้รับการฝึกฝนมาก่อน มันจึงเข้าใจสัญญาณต่างๆ ท่านพ่อข้าไปก่อนนะเจ้าค่ะ มีเรียนบ่ายไม่ใช่หรือ นี่ก็ยังเช้าอยู่เลย ข้าจะแวะไปที่ฟาร์มของหลินจิ้นก่อนเจ้าค่ะ จะได้ช่วยกันพัฒนาฟาร์มด้วยเจ้าค่ะ เดินทางระวังนะลูก เจ้าค่ะ นางฉลาดขึ้นเรื่อยๆ และดูเป็นห่วงเป็นใยสองพี่น้องนั่นมิน้อย ดีแล้วที่นาง ก็ยังมีมุมอ่อนโยนอยู่บ้าง มิเช่นนั้นข้าคงเป็นกังวลกลัวว่าเด็กๆพวกนั้นจะมิชอบนาง เพราะป่าเถื่อนเกินไป ท่านพ่อ น่าเชียว ทำไมถึงคันจมูกจัง ข้าจะไปดูเสียหน่อยว่าฟาร์มของหลินจิ้น จะมีทางไหนบ้างที่ทำเงินได้ ดูจากท่าทางของเขาเมื่อวานนี้แล้ว เหมือนเขากำลังตกที่นั่งลำบากไม่น้อยเลย ฟาร์ม คราวที่แล้วจับปลาที่นี่ไปขายได้เงินมากมายทีเดียว ถ้าจับบ่อยๆ ครั้งเข้าจำนวนปลาก็จะน้อยลง ที่ว่างมีอยู่มาก ข้าขุดบ่อเลี้ยงปลาก็คงไม่เลว แล้วใช้น้ำวิเศษ หล่อเลี้ยงปลา เพียงเท่านี้ก็มีปลาไม่ขาดแล้ว เช่นนั้นก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วกัน เจ้าเรียกพวกข้ามาทำไม หรือ หาได้ยากนักว่า จะได้วันหยุดสักวัน ข้าคิดว่าแม่นางคงเรียกให้มาช่วยจับปลาจะได้นำไปขายเช่นนี้ก็มีเงินมาแบ่งกันแล้วขอรับ ไม่วันนี้จะไม่จับปลา ฮะ ไม่จับปลาแล้วเจ้าคิดจะทำอะไรหรือ คงมิได้เรียกพวกข้ามาใช้แรงงานหรอกนะ <laughs> ฉลาดดีนี่ ว่าที่บัณฑิต ฮะ แม่น้ำสายนั้น มิใช่ของเรา เช่น เดียวกับจำนวนปลาก็ไม่แน่นอน ข้าเห็นว่ายังมีที่โล่งอยู่มากเลยอยากจะขุดบ่อเลี้ยงปลา ในบ่อเจ้าจะปลูก จะปลูกบัวด้วย ก็ได้ หากว่าเราเลี้ยงปลาเอง เราก็จะมีรายได้มั่นคงขึ้น ขุดบ่อปลา เลี้ยงปลา ปลูกบัว เจ้าคิดเห็นเช่นไรหรือ เจ้าอยากให้พวกข้าทำอะไรก็สั่งมาได้เลย เช่นนั้นก็ฟังคำสั่งข้า ไปเตรียมขุดบ่อเลี้ยงปลา กันหากมีปลาไม่ขาดช่วงเงินก็จะไม่ขาดมือเช่นกัน โดยเฉพาะพวกเจ้า พวกเจ้าก็ต้องมีทักษะติดตัวไว้บ้าง จะได้มิลำบากยามโต เช็ดเหงื่อของเจ้าเสียหน่อยเถอะ ขอบคุณ ข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้าเล็กน้อย ว่ามาสิ ขอบคุณเจ้ามาก เจ้าคอยช่วยเหลือข้าอยู่เสมอ ข้าจึงอยากจะแบ่งผลกำไรจากฟาร์มให้กับเจ้าครึ่งหนึ่ง เจ้าคิดเห็นเช่นไรหรือ